สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady Crypto นะคะสำหรับวันนี้เป็น EP สั้นๆ จะมาแนะนำมือใหม่นะคะ ในเรื่องของการโอนเหรียญ CryptoCurrency จากกระเป๋าของ Bitkub ไปยังกระเป๋าของ Binance นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีเหรียญยกตัวอย่างในคลิปวิดีโอให้เข้าใจง่ายๆสำหรับมือใหม่เลยนะคะ จริงๆคอนเซปต์มันสามารถใช้ได้หมดในการโอนเหรียญต่างๆ มือใหม่นะคะ หรือเพื่อนๆ ผู้ที่สนใจสามารถที่จะดูเรทอัตราข้อมูลอยู่เนาะหรือในกรณีที่เราไม่รู้เราดูในแอปได้ เวลาที่เราจะโอนนะคะ ในแอปมันจะบอกนะว่า ต่อครั้งในการโอนเนี่ยเขาจะคิดค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะคะ ซึ่งวันนี้จะยกตัวอย่างเป็นเหรียญ IOST นะคะ ซึ่งเป็นเหรียญที่ราคาค่าธรรมเนียมค่อนข้างถูกมากนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady Crypto นะคะ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วสำหรับ วันนี้ก็เป็น EP สั้นๆนะคะ อยากจะมาแชร์ ในส่วนของการโอน สกุลเงินดิจิทัลนะคะ หรือ CryptoCurrency นั่นเองนะคะ จากกระเป๋า Bitkub ไปยังกระเป๋า Binance นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการทำธุรกรรมต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะ ส่วนตัวแล้วก็จะมีบางธุรกรรมที่สมมุติว่าเราอยากจะซื้อบางเหรียญนะคะ แต่ว่า Bitkub ไม่มี แต่ว่าทาง ส่วนตัวเองนะคะ มีเปิด Account กับทาง Binance อยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะใช้กระเป๋า Bitkub และก็กระเป๋า Binance คู่กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้คือหน้าแรกนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราจะโอนจากกระเป๋า Bitkub มายัง Binance นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปในที่แอปของแอปพลิเคชันของ Binance นะคะ อันนี้เพื่อนๆต้องมีการสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าไปนะคะ โอเค ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นหน้าแรกของ Binance นะคะ แอปพลิเคชันของ Binance แท็บแรกจะเป็นหน้า Home หน้า Home นี้ก็จะโชว์ในส่วนของ Overview ต่างๆ เนาะ ในส่วนของ เหรียญที่เป็น Gainer Loser นะคะ Top Gainer แล้วก็ ความเคลื่อนไหวนะคะของเหรียญที่เป็นเหรียญหลักของพี่ใหญ่ BTC เนาะ แล้วก็เหรียญ Stablecoin ต่างๆนะคะ ถัดมาหน้า Market Market ก็จะเป็นรายการ list เหรียญ Altcoin เหรียญ Cryptocurrency ต่างๆนะคะ เทรดนะคะ หน้าเทรดอันนี้เราก็ยังไม่ได้เทรดเนาะแลกเปลี่ยนซื้อขายของเหรียญ Cryptocurrency Future อันนี้ก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่งซึ่งอาจจะยังไม่ได้กล่าวตรงนี้นะคะ เราจะมาสนใจตรงที่หน้า Wallet หน้า Wallet ซึ่งในเบื้องต้นเราจะโอนเงินจาก Bitkub มาที่ Binance นะคะ เราก็ต้องมาแล้วก็เลือกตรง Spot ตรงนี้นะคะ ด้านบนปุ่มเห็นปุ่ม Deposit ไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ กดปุ่ม Deposit เข้าไปนะคะ แล้วเราก็เลือกเหรียญที่เราจะโอนมา อย่างเช่น IOST แล้วก็ continue นะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้อง copy ตัว address กับ memo เพื่อที่จะไปใส่ใน wallet ฝั่งทาง Bitkub เพื่อที่จะโอนเหรียญนั้นมานะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ copy ตัว address ไปนะคะ ต่อมานะคะก็มาที่หน้า wallet นะคะ ซึ่งหน้านี้จะทำการโอนเหรียญ IOST ไปนะคะ กดถอนนะคะ แล้วเราก็ Copy เมื่อกี้ที่เรา copy มาจาก Binance นะคะ กดตรงนี้นะ Copy Address แล้วก็ Copy Memo มานะคะ มาใส่ในหน้านี้ 2 ช่องนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะโอนไปทั้งหมด max เลยละกัน อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็ทั้งหมด 89 IOST นะคะ อันนี้ก็จะโอนไป max เลย ซึ่งค่าธรรมเนียมไม่ว่าจะโอนน้อยโอนเยอะเท่าไหร่ ก็หักแค่ 1 IOST Google Authentication นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใส่ตรงนี้ไปได้เลย หลังจากนั้นก็กดยืนยันการถอนเป็นที่เรียบร้อย เมื่อยืนยันการถอนแล้วจะมีข้อความยืนยันจาก Bitkub นะคะว่ายืนยันการถอนสำเร็จแล้วนะ จากประสบการณ์ที่เคยโอนไปนะคะ ใช้เวลาสั้นมากไม่ถึง 1-2 วินาทีเลย เราก็จะมาเช็คในส่วนของ Binance มันจะมาโชว์อยู่หน้าตรงนี้นะคะ ช่องนี้ที่มีประวัติในการโอนเหรียญมาเรียบร้อยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะขาย IOST นะคะ ให้เป็น USDT เพื่อที่จะซื้อเหรียญต่างๆ หรือเราสามารถเก็งกำไรในเหรียญ IOST ของตลาด Bitkub และตลาด Binance ได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ลองไปดูกันเนาะ จริงๆ rate อัตราของเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยค่อนข้างถูกมากนะคะ จากประสบการณ์ของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IOST XRP Zilliqa นะคะ จากประสบการณ์ 3 เหรียญนี้ถือว่าค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างถูกมากเหมือนกัน แล้วแต่เราเลือกเลยเนาะ เราถือเหรียญไหนเราก็สามารถใจของเราเราจะโอนเหรียญไหนไป แต่สุดท้ายก็ต้องดูด้วยเนาะนะในเรื่องของexchange rate นะคะ exchange rate ของ USDT USD ด้วยนะคะ ตรงนั้นมันก็จะมี gap ตรงนั้นในส่วนของค่าเงินด้วยนะคะสำหรับเทปวันนี้ EP ที่ 4 ก็มีเพียงเท่านี้หวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่ได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ก็กระดานค่อนข้างสดใสสดชื่น ขอให้ร่ำรวยโชคดีได้กำไรจากตลาดคริปโตเยอะๆทุกคนทั่วหน้านะคะ เดี๋ยวไว้ EP ถัดไป EP ที่ 5 ว่าจะมีอะไรมา แชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะ รอติดตามนะ เทปนี้บ๊ายบายนะคะ